ได้มีโอกาสคุยกับแอนประมาณ7-8ถึงปีในช่วงนั้นในฐานะพี่น้องที่เรารู้สึกชื่นชมว่าสวยแล้วก็เสียงดีแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้รวมงานกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราอยู่คนละวงครับแต่มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยมากผมรู้สึกถูกชะตา แล้วก็รู้สึกเหมือนเขาคือคนที่สนิทอีกคนหนึ่งทั้งๆท,ที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันแต่มันมาจากเซนต์แล้วก็ความรู้สึกครับพอวันหนึ่งผมรู้สึกว่าผมก็แอบพูดในหลายรายการแล้วก็ในหลายโอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆศิลป,ปินว่าบางคนอาจจะแซวว่าผมจะ มีเมียหรือเปล่าหรือจะแต่งงานไหมทำวงแล้วก็ทำอะไรต่างๆมากมายอะไรประมาณนี้ผมก็จะตอบไปบอกว่าถ้าได้แต่งงานกับแอนออรดีผมก็จะผมจะแต่งงานกับแอนออรดีเท่านั้นหลายคนก็อาจจะมองว่าผมพูดเล่นแต่จริงๆแล้วผมพูดจริงนะครับซึ่งในความรู้สึกลึกๆของผมก็ คิดอยู่แล้วว่ามันคงเป็นไปไม่ได้พอวันนึงเราได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นแฟนคลับที่สนับสนุนเห็นพวกเรายืนคู่กันเวลาแสดงแล้วมันทําให้เราได้มีโอกาสเจอกันบ่อยขึ้นแล้วมีโอกาสได้เปิดใจแล้วก็ได้ขอแอนออรดี already, คนนี้เป็นแฟนครับผมคิดอยู่เสมอว่า ผมคงไม่มีโอกาสมีคู่ชีวิตหรือมีแฟนเพราะว่าสิ่งที่ผมยืนอยู่ความรับผิดชอบและภาระต่างๆแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวที่จะมีใครที่จะยอมรับในจุดนี้ได้แต่พอวันหนึ่งผมได้ลองคุยกับแอนออรดีในวันนั้นผมก็ยังไม่มีความมั่นใจหลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้พร้อมเคียงข้างผมเสมอ แต่ผมขออนุญาตเล่าหนึ่งครั้งที่มันผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่นะครับมีวันหนึ่งไปแสดงที่อำเภอโกสุมพิสยัยงานของพี่สาวของผมพี่แดงพรพิตานะครับจัดงานแล้วทีนี้วันนั้นวงเราเจอลมพายุพัดเวทีเกือบจะลม้มผมก็วิ่งไปดูงานดูลูกน้องแล้วก็ดึงเวที ในขณะที่ลมแรงแล้วก็เสียงกับอันตรายมากแอนก็นั่งอยู่ข้างๆเวทีจะล้มผมวิ่งไปจับเวทีเราต่อสู้กับลมพายุตรงนั้นเกือบหนึ่งชั่วโมงครับประมาณสี่ทุ่มผมก็ยังเห็นแอนอลดีนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วผมก็พอพายุมันผ่านพ้นไปผมก็ ถามอ,อลเลดีว่ากินข้าวหรือยังเขาก็เลยบอกว่ายังรอพี่อยู่ยังไงแล้วยังไงต่อคะวันนั้นผมก็คือลึกๆในใจผมก็คิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับผมที่เขาจะเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิต ที่ผมต้องดูแลลูกน้อง300รกว่าชีวิตแล้วก็ทุกๆอย่างทั้งอุปกรณ์ที่เราต้องเดินสายทำงานทุกวันซึ่งมันถ้าคนอื่นมองเข้ามาก็คงมองไม่เห็นความสุข,ขแต่คนนี้เขาเลือกที่จะอยู่ข้างๆผมในสิ่งที่ผมเป็น และเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมมองเห็นผู้หญิงคนนี้นอกจากความสวยความน่ารักความสามารถที่เขาครบทุกอย่างก็คือความกระตันอยู่เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อครอบครัวทั้งครอบครัวของคุณแม่และครอบครัวของคุณพ่อเขาพยายามที่จะให้คนอื่น และบุพกาลีผู้มีพระกุณของเขามีความสุขที่สุดในบางครั้งคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่บางทีเวลาเราอยู่ด้วยกันผมก็แอบ,บสงสารคือเขาไม่เคยเอ่ยปากมาเลยว่าเขาเหนื่อยหรือเขาไม่อยากทำเขาทำทุกอย่างและเขาก็กระตันอยู่กับครอบครัวของเขาและ ผมได้มีโอกาสพาเขาไปที่บ้านของผมเขาก็ทำดีแล้วก็ดูแลแม่และยายซึ่งเป็นหัวใจของผมเขาดูแลดีมากครับค,ครับปรบมืองดังให้เก่าความดูแลจนชนะใจจริงๆจากหนึ่งอยู่หนูรอพี่อยู่เราเห็นเขากำลังเจอพายุเจอลมกระหนำ่ำวันนั้นเรารอรู้สึกยังไงครับตอนนั้น หนูจะพูดกับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆโอกาสที่หนูได้มีโอกาสเล่านะคะว่าหนูไม่เคยกล้าคิดที่จะคุยกับพี่เขาเลยเพราะว่าหนึ่งแหละพี่เขาก็เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการเดียวกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการที่คนที่เป็นศิลปินด้วยกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน เปิดใจคบกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจากที่หนูได้มีโอกาสมาได้รู้จักพี่เขาแล้วก็ทำงานด้วยมาใกล้ชิดกันมันก็ทำให้หนูยิ่งได้แก้ความสงสัยคือหนูจะบอกว่าพี่บอยเป็นคนคนหนึ่งที่ หลายหลายคนเคยพูดถึงเขาไม่ดีค่ะซึ่งหนูเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หนูได้ยินและหนูได้ฟังมาตลอดซึ่งหนูไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าหนูก็ก็เป็นคนดื้อค่ะคือชอบแบบจริงหรือเปล่าอ่ะมันมันจะเหมือนอย่างที่คนอื่นพูดไหมถ้าเราไม่เจอกับตัวเองเราก็จะไม่มีทางรู้อะไรเงี้ยเราก็ให้โอกาส คุยลองคุยลองทำงานลองได้ทดสอบอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันก็ทำให้หนูรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นที่พูดเลยเออซึ่งหนูเนี่ยแหละค่ะวันนี้เป็นวันที่หนูสามารถพิสูจน์กับทุกๆคนกับกับหลายๆคนที่เคยเคยเข้าใจผิดหรือว่าเคยอาจจะมองเขาผิดไปหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ มันมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยวันนี้หนูหนูเลือกไม่ผิดนะเขาเป็นคนที่เป็นคนเป็นคนเป็นคนที่เหมือนหนูเลยเป็นคนดีคนหนึ่งที่กตัญญูรักครอบครัวแล้วก็เขาต่อสู้เพื่อตัวเองมาตลอดแล้วก็ถ้าเกิดได้รักใครแล้วเขารักจริงแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าจะเป็นแฟนหรือจะเป็นแฟนคลับก็ตามแต่เขาจะเอาใจใส่ทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ,คะ ซึ่งอันนี้มันก็ไม่แปลกที่หลายๆคนรักแล้วก็ภูมิใจในตัวเขามันก็ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูหนูควรที่จะเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสเขาหลังจากที่เขามาคุยความรู้สึกกับหนูก็โอเคเข้ามาหนูต้องบอกว่าหนูเนี่ยเดินมาคนเดียวคือใช้ ะจะบอกว่าอะไรหนูหาหาเงินเลี้ยงตัวเองมาได้คนเดียวคคือหนูไม่อยากรบกวนคุณพ่อคุณแม่เอาง่ายๆนะคะก็ต่อสู้ในวงการหมอลำมาเช่นเดียวกันแล้วก็จนมาเจอพี่บอยในช่วงที่ชีวิตหักเหพอดีไม่มีหลักก็มาได้เจอตรงเวลาพอดีก็เลยทำให้หนูได้มีวันนี้ทำให้หนูได้มีคนที่รักแล้วก็ซัพพอร์ตแล้วก็ทำให้หนูได้มี มีทุกๆอย่างที่หนูฝันไว้ทำให้หนูได้มีวันนี้ทำให้หนูได้เป็นเจ้าสาวในสิ่งที่หนูเคยฝันไว้คือถ้าหนูคิดว่าหนูแบบถ้าถ้าไม่ได้อยู่กับพี่บอยคงไม่ได้มีโอกาสใส่ชุดแบบนี้คงไม่ได้นั่นคือความรู้สึกในใจของน้องแอนนะครับคงไม่ได้มีโอกาส จะจัดงานแบบนี้ขึ้นมาค่ะขอบคุณทุกอย่างขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจ